สวัสดีค่ะ หญิงไทยใจงามทั่วประเทศไทยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ผมทรงนี้ she can do รายการที่จะทำให้ทุกคนนะคะ สามารถทำผมที่บ้านได้อย่างสวยงาม โรงแรมก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะคะ ที่ว่าการอำเภอก็ได้นะคะ <laughs> มันเกี่ยวกับตรงไหนเนี่ยอ่ะแล้ววันนี้นะคะแย้ก็จะมาสอนทำผมไปงานเลี้ยงรุ่นนั่นนั่นไม่ใช่หญิงลี แต่ก็เหมือนอยู่ เออถ้างั้นเปลี่ยนเลยดีกว่าทำผมทรงพี่หญิงลีนะคะหญิงลีหู หญิงลีมีหูนะคะ ตามนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเลยดีกว่านะคะ ขั้นตอนแรก เก็บมันขึ้นมาก่อน <laughs> ไม่งั้นทำผมยากนะคะ การใส่เสื้อคอปาดนี่แบบคือต้องเอาขึ้นมาอย่างนี้ก่อนนะคะ ถึงจะทำผมได้ โอเคปะโอเค เรามาอธิบายถึงอุปกรณ์ก่อนนะคะ พระเอกของเรา LE'SASHA โอ เอ็ม จี Pink Tourmaline ค่ะเวอร์ชันสีชมพูนะคะทำได้หลายทรงเฟอร์ ถัดมาค่ะ เซรุ่มไม่ใช่ เซรั่ม เซรุ่มน้ำพิษงูนะคะ เป็นเซรั่มใส่ผมนะคะ เอาไว้ใส่ผมก่อนที่จะทำผมนะคะ หรือว่าอาบน้ำเสร็จแล้วเราก็บำรุงผมด้วยสิ่งนี้ได้ค่ะ นั่นก็คือ เลอซาช่า Hair Vitamin Serum Capsule นะคะ เป็นรสสาหร่าย ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่ขนม เอาใหม่ เอาใหม่ เป็นสูตร seaweed นะคะ นั่นก็คือ seaweed เป็นรถยนต์ Honda ทุยเอาใหม่ ก็คือเป็น seaweed นะคะ เป็นสาหร่ายสบายบลูสิท่า เป็นสาหร่ายน้ำลึก เอ้ย สาหร่ายทะเลน้ำตื้น เอ้ย สาหร่ายทะลึกน้ำเล เอ้ย สาหร่ายทะลึก เป็นสาหร่ายทะเลน้ำลึกนะคะ seaweed นั่นเองก็เหมาะสำหรับผู้หญิงที่ผ่านการให้คีโม ไม่ใช่ เหมาะสำหรับคนที่มีผมเสียจากการทำเคมีนะคะ ไม่ใช่คีโมทำเคมีนะคะ หรือจะดัดยืดทำสีมาทั้งหลายแหล่นะคะ ก็จะทำให้เอ่อผมดูมีสุขภาพดีได้ภายใน เจ็ด วันค่ะ หมั่นใช้เยอะๆนะคะ ใช้ก่อนนงก่อนนอนสระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วทำผมได้หมดใช้ได้หมดเลยนะคะ ขออนุญาตแกะใช้เลยดีกว่า อุปกรณ์ที่เหลือไม่ต้องแนะนำนะคะ หวีซี่หางหวีซี่ถี่หวียี่หัว หรือจะเป็นกิ๊บดำนะคะ รู้จักกันดีอยู่แล้วแนะนำทำไม ที่ผ่านมาทำมาเป็นสิบเทป แนะนำหมดเลย ไม่ต้องแนะนำก็ได้นะคะ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเป็นอุปกรณ์อะไร โอเค ออกแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่แย้ใช้แค่ครึ่งเดียวนะคะ เพราะว่าเสียดาย <laughs> ล้อเล่น เพราะแย้ผมสั้นนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราบีบหมดเนี่ย มันอาจจะทำให้ผมของเราเนี่ย มันสุขภาพดีเกินไปนะคะ ผมอาจจะลื่นเกินจนไม่สามารถที่จะทำให้เป็นลอนได้นะคะ ก็เลยใช้แค่ครึ่งเดียวพอ แล้วก็ชโลมเน้นๆหนักๆตรงปลายผมที่เป็นวุ้นๆของเรา นี่เราสอนทำอาหารกันอยู่หรือเปล่ามีปลายผมเป็นวุ้นนะคะมากินไม่ใช่ อ่ะโอเค เรียบร้อยแล้วขั้นตอนถัดไปนะคะก็คือขั้นตอนการแบ่งผมค่ะแบ่งผมเป็นจตุรทิศนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าสาวๆคนไหนนะคะที่ผมดกดำ บึกมาก <laughs> ก็แนะนำว่าแบ่งเกินจตุรทิศก็ได้นะคะแบ่งมากกว่านั้นก็ได้ โอเคค่ะแบ่งผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาจัดเสื้อผ้ากันนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้นะคะเหมือนทากทะเลมากตอนนี้ฉันอยู่ในทะเลหรือเปล่า <laughs> อย่าไปยุ่งกับมันนะคะเดี๋ยวเราเอาผมของเราให้รอดก่อน <laughs> อ่ะแบ่งผมเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะมาม้วนกันดีกว่าน้ำลายยืด จับผมให้ช่อเล็กที่สุดนะคะแล้วม้วนไปทางเดียวกันเท่านั้นไม่ว่าจะซ้ายจะขวาต้องม้วนไปทางเดียวกันนะคะเดี๋ยวจะรู้ว่าทำไม เริ่มเลย หนึ่งสอง เสร็จแล้วแล้วก็ค่อยๆลูดปุ๊บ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  อ่า สวย เทคนิคนี้นะคะใช้ได้ดีมากเลยนะคะก็คือเราจับผมออกมาแบบนี้นะคะช่อเล็กๆแล้วเราก็นับหนึ่งบีบหนึ่ง ม้วนสองแบบนี้หลังจากนั้นเราก็จับผมให้เป็นระเบียบแล้วเราก็ค่อยๆลูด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 ลงมาแต่วิธีการลูดเนี่ยก็คือค่อยๆแบบยิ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 บอย่างนี้ก็ได้นะคะ เออเห็นปะ สวยเบอร์ ข้างนี้เราก็ต้องม้วนไปทางเดียวกันเหมือนกันนะคะ หนึ่งสอง เรียนท่านประธานกับช่อสุดท้ายที่เคารพรัก อ่า ก็ยังคงม้วนไปทางเดียวกันอยู่นะคะ กระดึบกระดึบกระดึบอย่างนี้ หากแต่แบบนี้นะคะอาจจะธรรมดาเกินไปนะคะเราต้องมีอะไรเป็นลานบินเล็กน้อยนะคะเป็นงานเลี้ยงรุ่นนี่ แบ่งผมขึ้นไปแบบนี้ ประมาณ ประมาณนี้ ฟึบ หลังจากนั้นค่ะเพื่อเพื่อไม่ให้เป็นการสับสนนะคะ เราควรจะเก็บตรงนี้ก่อนกรุบกริบ ยังไม่ต้องจัดทรงอะไรก็ได้นะคะเก็บไว้เฉยๆ ส่วนข้างบนค่ะเดี๋ยวเราจะทำสนามบินหนองงูเหลือมกันนะคะ จะได้แบบดูเด่นที่สุดในงานอ่ะเพราะเชื่อดิสมัยนี้นะไปงานเลี้ยงรุ่นทุกคนก็เอ่อทักเปียเปียผมบางคนก็อาจจะเอ่อม้วนลอนกรุบกริบแต่ของเราต้องไม่ธรรมดา เสร็จแล้วนะคะต้องขอบคุณคุณสถานที่นะคะจากพี่ลมยัง ยังไม่เสร็จนะคะยังเหลือด้านบนนะคะที่บอกว่าจะทำเป็นลานบินนั่นเองนะคะ กระจกเริ่มเตี้ยลง กระจกกระจกอันนี้เริ่มเตี้ยลงนะคะมองเริ่มไม่เห็นแล้ว อ่า เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ค่อยๆยีผมนะคะ วิธีการยีผมง่ายๆ โอเค ง่ายๆนะคะ ปึ๊บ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 อย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บ detail ถ้าเราจะแสกผมไปด้านเนี้ย เราก็ต้องยีแบบนี้ ถ้าเราจะแสกไปด้านนี้เราก็ต้องยีอีกทางหนึ่งขีบมา เสร็จปุ๊บเราก็หวีเบาๆ เบาๆ เบาๆ หวีเบาๆ หลังจากนั้นนะ เราจะทำการเย็บผ้าโดยการเนา เราต้องเนาผมของเรา สเปรย์ สเปรย์เสร็จแล้วนะคะ ก็รอให้แห้งแป๊บหนึ่ง ถ้าสมมติว่าเรามี power flow นะคะ เราก็เปิดลมเย็นเบาๆ แล้วก็ส่องมันไปเลยนะจ๊ะ แล้วมันก็จะแห้งไวมากขึ้น จัดทรงเร็วขึ้น นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเนาผมของเรากัน นะ โดยกิบดำ หลังจากนั้นค่ะ เราจะทำสึนามิกันนะคะ นี่ ผมที่เราม้วนเอาไว้ด้วย โอ เอ็ม จี เนี่ย มันก็จะแบบว่ามีความเคิร์ลของมันอยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถที่จัดทรงง่ายขึ้น แบบนี้ นี่ เมื่อกี้ยังม้วนมาข้างหน้าก็ม้วนไปข้างหลังนะคะ ให้มันปื๊ดขึ้นไปอย่างนี้ ดูเป็นเกลียวคลื่นไส้อาเจียนไม่ใช่ ไงล่ะ มืออาชีพไหม หลังจากนั้นค่ะเราก็สเปรย์นะคะ มาเก็บ detail อืม ฉีดหน้าอีกแล้ว ไม่มีหน้ากากนะคะ เพราะสมัยนี้จะไม่ใส่หน้ากากเข้าหาคนอื่นนะคะ รวมถึงตัวเองด้วยนะคะ โดนสเปรย์ไปเต็มๆ โอเคค่ะ ไง เรียบร้อยแล้ว สวยไหมคะสำหรับทรงไปงานเลี้ยงรุ่น ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงละเลียนลากไล่เลอเล่าแลลาเลอแลลาลาโอเคค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆจากพี่รมแลนด์ค่ะ ฮ่า มันเป็นเรื่องเศร้านะ ก่อนเคยเห็น อยู่ลัดลัด ยัง ก็จะบอกว่าเทปนี้นะคะ เป็นเทปสุดท้ายแล้วสำหรับซีซั่นนี้ค่ะ เดี๋ยวเราอาจจะไม่เจออีกประมาณครึ่งปีนะคะ ก็ไว้อีกครึ่งปีหน้านะคะ มาเจอกันใหม่นะคะ ยังบอกไม่ได้ว่าจะออกอากาศอีกทีเมื่อไหร่นะคะ เอาเป็นว่าก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ แล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวกันได้ในแฟนเพจของ เลอซาช่านั่นเองนะคะ ก็รอดูกันแล้วกันว่าซีซั่นหน้าจะมีเซอร์ไพรส์เอ้ยเซอร์ไพรส์อะไรใหม่ๆมาบ้างนะคะ งั้นเดี๋ยวหญิงแย้ก็ต้องขอตัวลาไปงานเลี้ยงรุ่นเพื่อนๆก่อนนะคะ ลาไปก่อนเจอกันใหม่ซีซั่นต่อไป สวัสดี
ท่านกำลังเข้าส
ลงนั้นลงนับไหลลัวลาหลับไหลและหลงลับลา
บริการรับฝาก หัวใจ ลง
ยอมจำนนเธอแล้วโอ้ยมันมีเพลง
ทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา
ต้องเต้นอย่างนี้ เออ เออเอาคือคือ
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้